สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 นะครับ อัปเดตอากาศกันวันนี้ฮะ และก็จากภาพในคลิปโมเดลเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์นะฮะ ช่วงในวันนี้วันที่ 17 ถึงวันพรุ่งนี้ฮะ 18 ตุลาคมนะพี่น้อง จะเห็นว่า เส้นความกดอากาศสูงระดับ 1,012 นะฮะ ขึ้นไปนะฮะไหลลึกถึงกทมเมืองหลวงของเมืองไทยเลยทีเดียวเห็นไหมครับ โดยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยนะครับ เส้นไอโซบาร์ที่ลงมาแตะอยู่ตอนเช้าในระดับ เมื่อเช้านี้ฮะในระดับอยู่ในระดับ 1,014 ถึง 1,016 เลยนะฮะ ซึ่งเป็นเส้นเกณฑ์จัดอยู่ในเขาเรียกว่าอากาศเย็นฮะ ลักษณะแบบนี้ฮะก็จะทำให้อากาศเย็นในตอนเช้านะฮะ ในภาคเหนือและภาคอีสานบน อุณหภูมิจะ ลดลงฮะ 2-3 องศาใน 2 วันนี้ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-21 องศาโดยประมาณนะครับ และภาพถัดไปนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงพิกัดของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกล่าสุดนะฮะหมายเลข 97W มันก็คือหย่อมโลที่มันพัด ที่มัน ควงสว่านอยู่ในทะเล2-3 วันมานี้ครับ หย่อมโลลูกเดียวกันเลยพอดีเมื่อคืนนี้มันพัฒนาแรงขึ้นมาเป็นกำลังแรงนะครับ ขนาดนี้ก็เคลื่อนขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วเข้าชาย นะเข้าไปแนวชายแดนเวียดนามเข้ามาในเมืองนะฮะใกล้เมืองกวินเยินนะฮะ ด้วยความเร็วลม 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะค่าความกดใกล้ศูนย์กลางนะฮะ Central Pressure เนี่ยอยู่ที่ 1,000 กับอีก 5 มิลลิบาร์นะฮะ ซึ่งไปส่องสเกลของ JTWC นะฮะหรือทางด้านศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นกองทัพเรือสหรัฐนะฮะ ก็ให้ขึ้นสเกล Invest เช่นกันนะฮะเช่นกันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลัง แรงนะฮะหมายเลข 97W ให้เป็นสีเหลืองซึ่งก็มีโอกาสพัฒนาเป็น depression เป็นพายุ depression นะแต่ส่วนตัวดูทรงแล้ว วันนี้ไม่น่าจะถึงนะครับพี่น้องเพราะอะไรครับก็เพราะมันอยู่บนแผ่นดินแล้วฮะมันไม่มีน้ำส่งกำลัง นะแล้วเราก็มาดูโมเดลคาดหมายอากาศนะฮะ ของ ECMWF นะหรือค่ายยุโรปกันเลยครับ โดยครั้งนี้ผมจะเลือกใช้พื้นลม ระดับ 700 เฮกโตปาสคาลนะสูงจากพื้น 3,500 เมตรฮะ ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นอะไรครับพี่น้องชั้นมรสุมปานกลางฮะสร้างเมฆได้หลายเซลล์ฮะซึ่งเมื่อเกิดฝน ก็จะทำให้มีฝนหนักและก็นานได้เช่นเดียวกันกับพื้นลม 500ฮะชั้นเมฆฝนนะครับ โดยมาจับทิศทาง หย่อมกำลังแรงหรือพายุน้อยลูกนี้กันนะ จะว่านะจะเห็นว่าอะไรครับพี่น้องตามแบบจำลองให้ทิศทางของหย่อมโลแรง 97 นี้ฮะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนล่างแล้วนะฮะ แล้วก็เคลื่อนมาทางทิศตะวันตกฮะโดยมีศูนย์กลางเคลื่อนเลาะแนวตะเข็บชายแดนด้านใต้ของสปป.ลาวกัมพูชานะฮะ ชายแดนระหว่างลาวกัมพูชานะฮะและก็เลาะมาเรื่อยๆเลาะชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับเข้าภาคตะวันออกของประเทศไทยฮะเห็นไหมครับ ซึ่งในระหว่างทางนะฮะหย่อมโลเคลื่อนมาทางนี้มาประเทศไทยเนี่ยพื้นที่รอบไซโคนิกที่ผมทำวงกลมไว้ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะต้องแจกน้ำไปด้วยนะครับฝนก็จะตกแรกๆฮะช่วงเช้าถึงบ่ายในวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีฝนหรอกครับ จะโปรยปลายนิดหน่อยฮะเนื่องจากอะไรครับก็เนื่องจากว่าตอนบนของไซโคนิกฮะ ด้านบนของไซโคนิกเป็นไงฮะเช้าถึงเที่ยงก็มีเส้นมวลอากาศเย็นลงมายันนะฮะตอนเช้าเนี่ยคอยสลายคอยก่อนกัดก่อนเพราะมันเป็นอากาศแห้งเย็นมันก็ปะทะกับ การยกตัวของเมฆฝนอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ซึ่งทำให้ฝนน้อยฮะแต่พอบ่ายคล้อยเย็นค่ำดึกฝนก็จะวนตลบนะฮะกลับมาคึกคักตกได้อีกในพื้นที่แนวไซโคนิกที่วิ่งผ่านเนี่ยนะครับ โดย เรามาดูภาพนิ่งๆชัดๆนะฮะจากแผนที่อากาศกันดีกว่าครับพี่น้องโดย เรานำพื้นลม700นะมาใส่เป็นลูกศรสีน้ำเงินฮะ ซึ่งจากวันนี้ไปนะไอตัวลูกศรเนี่ยลูกศรก็จะไม่ทำกระพริบแล้วนะครับ เพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่ามีพี่น้องบางท่านขอร้องไว้ว่าอายุมากแล้วฮะดูแล้วมันปวดลูกตาเวียนหัว ก็ว่าไงก็ว่ากันตามกันฮะก็ไม่กระพริบก็ไม่กระพริบครับเพราะว่าที่ผมทำกระพริบตั้งแต่แรกก็คือเหตุผลก็คือเน้นเนี่ยเน้นว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่ไม่กระพริบก็คงจะดูกันเป็นแล้วนะครับเอาตามนี้ครับและผมก็จะใช้พื้นลมนี้เป็นทิศทางของลมมรสุมหอบความชื้นหรือเซาเวสด้วยเลยนะครับเพราะเหตุที่ว่าลมล่าง850ที่เราใช้ประจำนะวันนี้เขาก็มีกำลังปานกลางแล้วก็พัดเป็นทิศเดียวกันสามารถดูได้ในระดับชั้นนี้ฮะ โดยพัดนะเซาเวสเนี่ยพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยฮะเราก็จะเห็นภาพรวมเป็นอย่างที่เห็นอยู่นะครับ จะเห็นว่าประเทศไทยตอนนี้ยังคงมี ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ฮะมีแนวฮะในแนวลูกศรสีแดงนะฮะ โดยวันนี้ฮะถูกลมหนาวดันลงมาให้มาพาดด้านล่างฮะพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกฮะเข้าสู่หย่อมโลกำลังแรงหมายเลข97นะฮะที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะ ลักษณะแบบนี้ลักษณะอากาศทั่วไปแบบนี้ช่วงเย็นค่ำดึกนะจะมีฝนชุกหนักต่อเนื่องไปในแนวไซโคนิกเคลื่อนผ่านนะได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมานะฮะ และมีฝนปานกลางถึงหนักได้บางแห่งในพื้นที่แนวร่องมรสุมพาดนะฮะและลมมรสุม พัดผ่านนะครับ ในภาคกลางและภาคตะวันออกและภาคใต้เนื่องจากว่าร่องมรสุมก็ยังมีกำลังแรงอยู่จากการที่มีลมหนาวมาเป็นแนวปะทะ จำได้ไหมครับพี่น้อง ก็ส่วนใหญ่วันนี้ฮะฝนก็จะตกอยู่ในบริเวณ กรอบสี่เหลี่ยมฮะจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามปราจีนบุรีฉะเชิงเทราฮะ ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีคลื่นสูง 1 เมตร สวัสดีครับ